สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว โกเบโก้นะครับ เอส เค สองร้อย รุ่นหกนะครับคันนี้นะครับ เป็น Mark Six นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเช็คระบบให้ใหม่นะครับไฟท้ายติดหมดนะครับ ราคาย่อมเยานะครับช่วงล่างเต็มนะครับไม่มีแตกละเลอนะครับเอวแน่นนะครับ นะครับ ภายในสวยนะครับ ทำสีเก็บงานให้ทั้งคันนะครับ เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เป็น Mark Six นะครับเป็นรุ่นหกนะครับราคา หกแสนแปดหมื่นบาทนะครับคันนี้หกแสนแปดหมื่นบาทนะครับ นะครับ เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับเนี่ยช่วงล่างเต็มนะครับ เอกสารชุดจดทะเบียนนะครับจากอารยะนะครับเจ้าของซื้อมา ป้ายแดงเลยนะครับ เอกสารชุดจดทะเบียนจากอารยะนะครับอันนี้ ทำสีเป็นรุ่นแปดนะครับแต่ว่าติดกราฟิก X ไอ Super X นะครับคันนี้นะครับแต่ว่าเป็นรุ่นหกนะครับ ระบบเต็มนะครับไฟฟ้าครบนะครับ คันนี้ระบบเต็มนะครับไฟฟ้าครบนะครับไฟท้ายติดหมดนะครับ ซ้ายขวาไอ ไฟสวิงก็ติดหมดนะครับนี่ใครหารุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับ ราคาย่อมเยานะครับหกแสนแปดหมื่นบาทนะครับ เป็นเครื่อง เป็นเครื่องอีซูซุนะครับเนี่ย รุ่นนี้ก็ นานๆจะมีเข้ามาทีนะครับเก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับไปไปไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับใครหาไว้ยกอ้อยนะครับเอาไปยกอ้อยนะครับหรือว่าตัก ตักหินตักทรายยืนบ่อได้หมดนะครับนี่ราคาย่อมเยาไม่แพงนะครับ เก็บงานให้ใหม่นะครับซีลกระบอกเก็บให้ใหม่นะครับหมดแล้วนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับ สายรั่วซึมก็เก็บให้ใหม่แล้วนะครับ ระบบแอร์เราถอดออกมาล้างหมดหมดเลยนะครับแอร์เราออกถอดตู้ออกมาล้างระบบแอร์นะครับใหม่หมดเลยนะครับ ใครสนใจก็มาลองระบบได้นะครับมาลองระบบได้เลยนะครับ อยู่ราชบุรีอำเภอบางแพนะครับนี่ เก็บสีให้นะครับแล้วก็ไฟท้ายเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นี่ครับ sprocket หนาๆเลยนะครับ sprocket หนาตึบนะครับ แล้วก็โซ่ช่วงล่างเต็มนะครับ โอเค นี่ครับ ตัวเดินยกให้ดูเลยนะครับโอ้ โอ้ นี่ เดี๋ยวพามาดูช่วงล่างนะครับ พ่นสีแท็กเรียบร้อยนะครับเฟรมสวยนะครับนี่ แท็กก็ นี่ครับ เฟรมก็พ่นสีให้แล้วนะครับ เฟรมสวยๆไม่มีผุนะครับ เราเริ่มไม่มีแตกเลยนะครับ นี่ครับ เฟรมสวย roller ไม่มีแตกนะครับโซ่ ลิงยังหนาอยู่นะครับเนี่ยบูทไม่มีแตกนะครับ บูทไม่แตกนะครับ โซ่โซ่ได้นะครับโซ่ยังได้อยู่นะครับลิงนะครับบูทไม่มีแตกนะครับ โอเคเลย นี่ครับ สภาพอย่างนี้นะครับเราเอามาเก็บงานให้ใหม่แล้วนะครับสีทำสีให้ซีลกระบอกแล้วก็ สลักกุ้ง ไอ แล้วก็ แอร์นะครับ ไฟท้าย ไฟฟ้าครบใช่ไหม ไฟฟ้า
กระต่ายแล้ว
ไฟฟ้าได้เตาเตาได้กระต่ายได้ เนาะ
ออโต้คันเร่งได้ด้วย
ออโต้คันเร่งได้
ข้างในสวยมากเลยนะ
ภายในสวยเนาะ ราคาหกแสนแปดนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดู
ในรุ่นเนี่ยถือว่า
เนาะในรุ่นถ้าถ้าในรุ่นสภาพนี้ถือว่าสวยนะเพราะว่าเฟรมไอภายในสวย
มันยังครบอยู่เลย
ใช่ โซ่ sprocket ยังเต็มเต็มนะครับเนี่ย ดูเฟรมนะครับ ดูให้ดูเฟรม เฟรมยังถือว่าสวยนะครับเฟรมนะครับไม่มีผุเลยถ้าถือว่ารุ่นเนี่ยในได้สภาพนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวพา เดี๋ยวพามาดูภายในนะครับพามาดูภายในเนี่ย ถามว่าถามว่ามันโอเคยังไงก็เนี่ยครับ ภายในครบนะครับ นี่ ภายในครบครบเลยก็คือ ก็คือไอเนี่ยพวกคอนโซลเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับนี่ คอนโซลเนี่ยอยู่ครบนะครับ ข้างหลังเนี่ยครบเนี่ยครับ นี่ สภาพนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องมีหนี้เยอะนะครับ ทุนน้อยนะครับซื้อสดไปเลยนะครับราคานี้นะครับหกแสนแปดหมื่นบาทต่อรองได้เดี๋ยวจัดไฟแนนซ์ไอเดี๋ยวส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ นี่ครับ ครบๆเลยนะครับ นี่ครับ มันเต่าได้กระต่ายได้นะครับนี่วิทยุก็แอร์ แอร์มีครบนะครับล้างระบบแอร์เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มอเตอร์คันเร่งได้หมดนะครับเต่าได้กระต่ายได้หมดนะครับ ไฟฟ้ายังครบนะครับรุ่นหกคันนี้นะครับไฟฟ้าครบไม่ได้ตัดนะครับ ยังใช้ได้หมดนะครับนี่ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ รุ่นนี้นะถือว่าเปี้ย นี่ เดี๋ยวพามาดูฝั่งปั๊มนะครับ พามาดูเฟรมฝั่งนี้ก่อนนะครับเนี่ย เฟรมก็ถือว่าโอเคนะครับ sprocket หนาๆเลย เฟรม นะครับ เฟรมสวยอยู่นะครับเดี๋ยวพามาดูปั๊ม ปั๊มแห้งๆเลยนะครับ ปั๊มไม่มีเยิ้มนะ เช็คระบบ หมดแล้วนะครับ ให้ช่างจาก เราเอาช่างศูนย์มาเช็คตลอดเลยนะครับพวกรุ่นแปดรุ่นหกนะครับรุ่นไหนก็ช่างครับเนี่ย ช่วงล่างเต็มนะครับ เอวแน่นนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ นะครับ เอวสวิงนะครับ ยิบ เอวสวิงแห้งๆเลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพามาดู พามาดูห้องเครื่องนะครับ เสียงเครื่องนะครับ เป็นเครื่องมิตซู เป็นเครื่องมิตซูนะครับเนี่ย ไม่ไม่ไอ เป็นเครื่องมิตซูนะครับไม่ใช่เครื่องอีซูนะครับเป็นเครื่องมิตซู นะครับ นี่เป็น เป็น ไม่เป็นเครื่องมิตซูหรออ๋อเครื่องมิตซูใช่ไหมหกสูบนะ เป็นโบอินเตอร์ใช่ไหม อ๋อ
ตัวเดียวว่าสูงสิบดำ
อ๋อ
แค่ก็ตัวสีดำแล้ว
นะ
แค่ได้สีดำแล้ว
อ๋อแพรเป็นสีดำแล้วเหรอ อ๋อ แพรเป็นสีดำนะครับเป็นเหมือนรุ่นแปดแล้วนะครับ ซีลกระบอกก็เก็บงานให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ซีลกระบอกเก็บงานให้นะครับ บูมอาร์มไม่มีร้าวแตกนะครับสวยๆเลย เก็บงานทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ใครสนใจก็มาดูรถได้นะครับอยู่ราชบุรีอำเภอบางแพนะครับเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สาม สาม แปด แปด หก แปดนะครับนี่ เก็บงานให้นะครับ ไฟท้ายก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ระบบข้างหลังนะครับนี่ ทำสีให้ทั้งคันนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับเอาไป ร้านวัสดุก่อสร้างก็ได้นะครับหรือว่ายกอ้อยได้หมดราคาไม่แพงนะครับไม่ต้องเป็นหนี้เยอะนะครับนี่ ร้านวัสดุก่อสร้างก็ดีเลยนะครับราคาไม่แพงมากนะครับ ไปอยู่ในร้านวัสดุก่อสร้างสภาพนี้คือว่าโอเคเลยสวยเลยนะครับ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะครับรถอยู่ราชบุรีนะครับอยากแลกเปลี่ยนตีเทิร์นซื้อขายสดผ่อนได้หมดนะครับสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ใครอยากซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นโทรมาสอบถามได้นะครับมีรถเก่าอยากได้รถใหม่มากไฟมากตีมาก อะไรก็ว่าไปรุ่นหกรุ่นเจ็ดได้หมดนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ